ผลเหรอ สัปดาห์นี้นะ โอเค ผลการแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะ คาดนะครับ คาดการณ์ของผมเองนะการคาดการณ์ของผมเองนะครับ คู่แรกฟอเรสต์แมนซิตี้นะครับผมก็ยังมองว่าแมนซิตี้ดีกว่า นะครับการ ลุ้น top four ของทั้งสองทีมเนี่ย ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยแมนซิตี้ก็จะคว้าโควต้านี้ไปนะผมมองอย่างนั้นนะครับ คู่ถัดไปครับลิเวอร์พูล 4 ทุ่มนะครับ ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันก็ลิเวอร์พูลยาวๆครับน่าจะ มี 3 ลูกเป็นอย่างน้อยนะครับ คริสตัลพาเลซพบอิปสวิชผมว่า พาเลซก็น่าจะเก็บได้ไม่ยากนะสัก 2-0 ไบรตันฟูแล่มนะครับ ก็ 1-1 ครับคู่นี้ นะครับ เบรนท์ฟอร์ดแอสตันวิลล่าเช่นเดียวกันครับผมว่า 1-1 จบที่ตรงนี้ นะครับวูฟกับ เอเวอร์ตัน วูฟเล่นในบ้านก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นเยอะนะครับ วูฟ เชือด 1-0 สเปอร์บอร์นมัธครับ ก็บอร์นมัธน่าจะบุกมายำ <laughs> นะ 2-0 แล้วกันบอร์นมัธนะครับอยู่บอร์นมัธชนะ เชลซีเลสเตอร์ครับโอ้เชลซียาวครับคู่นี้นะครับยาวๆเลยครับ3ดอกนั้นมีเป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วนบิ๊กแมตช์ อาร์เซนอลกับ แมนยู 2-2 นะครับคู่นี้จบ 2-2 เวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลบุกมาชนะ 2-0 นะ สัปดาห์นี้ครับ วันเสาร์นะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันจันทร์คืนวันจันทร์สัปดาห์ที่28แล้วนะครับก็นี่เป็นผลการคาดการณ์นะฮะ ของผมเองนะโอเค